ค่ะน้องเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกลลี่ค่ะ
ค่ะวันนี้เกลลี่จะมาทำอะไรคะ
แกะพัสดุค่ะ
แกะพัสดุจากน้องเพียงฟ้านะคะ หรือช่อง YouTube นะคะ ช่อง I am เพียงฟ้านั่นเองนะคะ น้องเพียงฟ้าน่ารักมากๆเลยนะคะ ส่งของมาให้น้องเกลด้วย มันจะเป็นอะไรนั้น เราไปดูกันเลย นี่ดูอย่างแรกก่อนเลยนี่จากน้องเพียงฟ้านะคะ อยู่จังหวัดเดียวกันด้วยไม่ไกลกันเลย <laughs> อ่าโอเคค่ะ แกะเลยค่ะเกลลี่ อ่า แกะเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าน้องเพียงฟ้านะคะ ส่งอะไรมาให้พี่เกลลี่นะคะ อึดโอ้ย แกะได้ไหมคะ เปิดเลย อุ้ยเห็นสีด้วยเห็นสีด้วย
นี่เห็นแบบแบบแล้วค่ะ
เห็นแวบๆแล้วค่ะ พัดลมน่ารักมากๆเลย สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะสีฟ้า
สีชมพูกับสีฟ้า สีที่น้องเกลชอบด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แกะเลย นี่ พัดลมน้อย พี่เกลลี่จะแกะได้ไหมเนี่ย มาคุณแม่แกะให้ไหมคะ แกะเลยค่ะ นี่นะคะ พัสดุจากน้องเพียงฟ้านะคะ I am เพียงฟ้านะคะ ไปกดติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ไม่เกดฝากไปติดตามด้วยนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ ใช่ไหมเกลลี่
ค่ะ
เกลชอบไหม
ชอบค่ะ
เย็นเลยเวลาร้อนๆนี่ไปได้นะ เอาไปโรงเรียนก็ได้นะแบบเนี้ย คุณครูให้เอาไปไหมเนี่ย
ไม่
ไม่อ่ะ
มันคงมีพัดลมค่ะ
คุณครูมีพัดลมเหรอ อ่ะ ดึงออกค่ะเกลลี่ ปึ๊บ เออ นี่ เขาเล่นยังไงคะ เขาก็จะ อ๋อ หมุนเอาใช่ไหมลูก อุ้ยน่ารักจังเลย
นี่ก็สีชมพูจ้ะ
อ่า สีชมพูลองสีชมพูสิ เออ ลองเป่าหน้าน้องเกลซิเย็นหรือเปล่า เออ ต้องเอาข้างหน้าลูก หันหน้าไปอย่างงี้ เออ อ่ะ
สวยมากเลย
สวยมากเลย เย็นไหม เย็น <laughs> ชอบมากเลยใช่ไหมลูก น่ารักมากเลยดูสิอู
แต่ว่าหมุนได้
้ น่ารักจัง เดี๋ยวเรามาคู่กันสิลูก มาลองคู่กันสิ ว้าว นี่ เอาหันหน้ามาทางนี้ด้วย เอาพี่หมีหันหน้ามาทางนี้ เขาเรียกว่ารูปอะไรไม่กี่ก็ไม่รู้จักนะ เอาวางนี่ค่ะ
สะ
อ่า เอาหันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่หน่อย
รูป อืมรูปหมูกับกระต่าย
โอ้โหหมูกับกระต่าย มันใช่ที่ไหนล่ะ อ่าวางตรงนี้กันค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ นี่สองตัวเลยอ่ะพี่เกลเอาลุกขึ้น
เป็นคู่กัน
อ่ะพี่เกลวางขึ้น อ่า เดี๋ยวให้เขาดูก่อน ให้คุณผู้ชมดูก่อนเป็นรูปยังไงเอาวางเลยค่ะ นี่นะคะ โอ้สวยน่ารักมากๆเลย
เจ้าชอบสีฟ้ากับสีชมพูอ่ะ
เออชอบสีฟ้าสีชมพูเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย ได้
อ่าจับแล้วหมุนเลย อ่าจับแล้วหมุนเลย นี่ โอ้ไม่ต้องเปลืองพลังงานไม่ต้องเปลืองถ่านด้วยนะคะเนี่ยหมุนเองเลยนะคะ ร้อนแล้วก็หยิบมาหมุนได้เลย อันนี้นะคะสามารถไปโรงเรียนได้ด้วยเนาะ ขอบคุณน้องเพียงฟ้านะคะ ช่อง I am เพียงฟ้านะคะ
แล้วก็ช่างอะไรอีก
ช่องเดียวนี่แหละค่ะ อ่า ขอบคุณน้องเพียงฟ้านะคะกับคุณแม่น้องเพียงฟ้าด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้ตามไปกดติดตามช่องน้องเพียงฟ้าช่องนี้ด้วยนะคะ เออกดติดตามให้น้องเพียงฟ้าด้วยนะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ อยู่จังหวัดเดียวกับน้องเกลลี่ด้วย เดี๋ยวสักวันนะคะ เราจะไป featuring กัน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปหากันนะคะ บุกไปหาน้องเพียงฟ้าถึงบ้านเลย น่ารักไหมคะเกลลี่ชอบไหมน่ะ
น่ารัก
ชอบ เย็นนะ เย็นจริงด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาไปโรงเรียนได้นะ คุณครูไม่ด่าด้วยนะแบบเนี้ย
เพื่อนๆก็จะแย่งค่ะ
อ๋อเพื่อนๆจะแย่งเหรอกลัวเพื่อนๆแย่งเหรอ เออโอเค
เดี๋ยวคุณครูจะตี
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เคยมีแล้วนะ
แต่ของน้องเกลมันใส่ถ่านไงคะ แบบนี้ยังไม่เคยมีเนาะ อ่า
ขอบคุณน้องเพียฟ้ามากที่ส่งของเล่นมาให้พี่เกดนะคะ
ค่ะ พี่เกลลี่ขอบคุณน้องเพียงฟ้ามากๆเลยนะคะ ที่ส่งพัดลมเย็นชื่นใจมาให้พี่เกลลี่เลย เดี๋ยวพี่เกลลี่จะส่งของกลับไปนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเพียงฟ้าด้วยนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยววันนี้แม่เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย